สวัสดีครับผมวันนี้มาพบช่างโต้งแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูเครื่องมือนะครับ ในการติดตั้งแก้ไขนะครับ งานระบบโทรศัพท์นะครับภายในองค์กร หรือว่าโทรศัพท์บ้านนะครับ ครับสำหรับเครื่องมือก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นโครนี่นะครับเอาไว้คอสาย หรือไว้ย้ำสายนะครับ ครับ ย้ำสายในตัว connector jumper ในในตู้ของ เอ็ม ดี เอฟ นะครับนี่ ไว้คอสาย ครับตัวนี้ก็จะเป็นคีมย้ำหัวนะครับ นะครับย้ำหัวสามารถย้ำได้ ตั้งแต่ สี่ พี นะครับถึง แปด พี นะครับก็จะมีหัวแลนครับแล้วก็หัวโทรศัพท์ ครับผม นี่ครับประมาณนี้ ครับก็จะมีคีมนะครับ คีมรวมทั่วไป นะครับ ใช้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีค้อนเอาไว้ นะครับต่อกิ๊บจับสาย นะครับ ก็คล้ายๆงานไฟฟ้านะครับ ก็จะมีมัลติมิเตอร์ตรวจเช็คครับ วัดโอห์มแล้วก็วัดไฟ ในสายโทรศัพท์นะครับนะครับใช้วัด ก็ อุปกรณ์เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ในการติดตั้ง แก้ไข ระบบโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นสายขาดหรือว่า สายหลุดหลวมนะครับ หรือการเข้าสายย้ำสาย เดินสายหรือว่าการแก้ไขหรือว่าติดตั้งอื่นๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนมาก งานโทรศัพท์จะไม่ค่อยเน้น ตีเกลียวแล้วเทปพันสายนะครับส่วนมากจะแก้ไขเป็น โดยการ จัมหรือว่าต่อสายโดยใช้ ยู ไอ Connector นะครับ ซึ่งจะช่วยยืดอายุ ในการใช้งานหรือว่ารักษารอยที่เราต่อสายได้ดีกว่านะครับ ดีกว่า ตีเกลียวสายแล้วก็พันเทปนะครับ ส่วนในตู้เราก็ เข้าสายในตัวของ connector ได้เลย ครับก็ไม่ต้อง ต่อสายนะครับแต่ว่าก็มีบางครั้งนะครับที่มันฉุกเฉินจริงๆก็ ต้องตีเกลียวไว้ครับก็ไปแก้วันหลังนะครับ ครับในส่วนของ ในการแนะนำอุปกรณ์หรือว่าการใช้งานอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ ช่างไฟฟ้าก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆช่างนะครับ ที่กำลังเริ่ม ทำงานเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์นะครับ อ๋อลืมเกือบลืมนะครับ มิเตอร์นี่ ในงานโทรศัพท์จะใช้วัด ดี ซี นะครับ แล้วก็จะมี เอ ซี บ้างเป็นเป็นบางครั้งนะครับ เอ ซี ก็ จะอยู่ที่ประมาณร้อยโวลต์นะครับ ครับไม่ถึงสองร้อยยี่สิบเหมือนไฟบ้านนะครับ แต่ส่วนมากเลยก็จะใช้เป็น ดี ซี ครับ ดี ซี สี่สิบห้าถึง ห้าสิบโวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการตั้งวัดโอห์มนะครับการวัด หาจุด ขาดช็อตของสาย เคเบิล เองแล้วก็จะเป็นสาย drop wire นะครับสายภายใน ครับ ก็มีประมาณนี้ครับส่วนอุปกรณ์อื่นก็จะมีตัวอุปกรณ์ค้นหาสายสัญญาณนะครับในกรณีที่ ชุดสายสัญญาณเยอะๆอาจจะมี ห้าสิบคู่สายร้อยคู่สายหรือว่าสองร้อยคู่สายนะครับก็ก็ จะ ใช้เป็นตัวค้นหาสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติดตั้งซ่อมแก้ไขทั่วไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้ว ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ก็กดกระดิ่งไว้เพื่ออัปเดต นะครับรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ของช่องช่างโต้ง Channel ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ